ถ้าเส้นเลือดตีบเนี่ยมันต้องแก้ที่ของเสียที่อยู่ในหลอดเลือดอยู่ในเส้นเลือด ต้องไปเอาของเสียพวกนี้มันออก เส้นเลือดของเรามันจะเป็นเหมือนท่อสายยางอะค่ะ แต่มันจะมีพวกหินปูนนะคะ น้ำเหลืองเสียต่างๆ เซลล์ที่เสีย เม็ดเลือดแดงที่ไม่ดีมันเกาะอยู่ผนังนะคะ ไขมันน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ มันจะบีบให้เส้นเลือดมันตีบลงอะค่ะ จนเลือดมันไหลผ่านไม่ได้พอเลือดไหลผ่านไม่ได้ปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะเกิดแรงดันนะคะ หัวใจสูบฉีดเลือดเพื่อจะ ให้เลือดมันส่งยังไปยังส่วนต่างๆได้ดี แต่ส่วนไหนที่มันตีบอะค่ะ มันไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย วิธีแก้มีอย่างเดียวคือถ้าแผนปัจจุบันคือบอลลูนนะคะผ่าตัดบอลลูนถ่าง เอาเหล็กถ่าง ให้เลือดมันไหลเวียนดีนะคะ แต่ถ้าแผนไทยเนี่ยคือวิธีการละลายของเสียในหลอดเลือดนะคะ ถามว่าทำให้หายไหมหายขาดเนี่ยคำว่าหายขาดจะไม่มีในสินค้าทั่วไป แต่มันจะดีขึ้นนะคะ คือตัวนี้มันจะไปละลายของเสียที่อยู่ในหลอดเลือดเนาะแต่ พี่อ่ะก็ต้องไม่กินอะไรที่มันเพิ่มพิษเข้าไปด้วยนะคะ เราอ่ะพยายามเอาตัวเนี้ยนะคะ ดันของเสียดันพิษออกจากร่างกาย แต่อย่ารับอาหารที่เป็นพิษเข้ามานะคะ อาหารที่เป็นพิษที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันนะคะ อย่างเช่น ผลไม้หวาน น้ำผลไม้กระป๋อง หรืออะไรก็ตามที่มันมีน้ำตาลเยอะๆค่ะ น้ำตาลที่เข้าไปในตัวทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนเป็นไขมันที่เกาะอยู่ในเส้นเลือด ผลไม้อะใครบอกว่าดีนะคะ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจกินผักผลไม้เยอะ แต่ไปกินผลไม้หวานเยอะ องุ่น ทุเรียน ลำไย เงาะ หวานหมดเลยค่ะ เป็นน้ำตาล ดังนั้นเนี่ยกล้วยหวานๆหรือว่าอะไรที่หวานขอให้งดนะคะ คนเป็นเส้นเลือดตีบเนาะ พวกไขมันต่างๆ จากเนื้อสัตว์นะไขมันติดมันหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลด แต่ทุกอย่างมันกินได้ในปริมาณที่น้อย ต้องดูร่างกายเรารับได้ขนาดไหนนะคะ ถ้าจะกินผลไม้ เราก็ต้องปรับเป็นผลไม้ที่มันไม่หวาน ส้มโอก็ได้ บัวหิมะก็ได้ บัวหิมะนี่ก็ดีนะคะ มันจะไปละลายพวกไขมันพวกน้ำตาลนะคะ แล้ว เน้นไม่กินอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเราไม่รับพิษไม่สะสมเข้าไปใหม่ยังไงมันก็หาย เอาของเสียในเลือดออกแล้วนวดด้วย นวดเพื่อให้เส้นเลือดมันคลายตัวนะคะ พอเส้นเลือดมันคลายตัว เลือดมันจะหมุนเวียนได้ดี ความดันมันจะลดลงอะค่ะ ถ้าเซลล์เรายังไม่ตาย มันตีบเฉยๆนะคะ ตีบจนยังไปเลี้ยงได้อยู่ ถ้าตีบแต่ไปเลี้ยงไม่ได้เนี่ย มือเท้าจะชา จะเป็นอัมพาตครึ่งซีก แสดงว่าเลือดมันไปเลี้ยงไม่ได้แล้วนะคะ บางคนเนี่ยยุ้ยเห็นเลยถ้าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกอะค่ะ เป็นลักษณะมือชาเท้าชา แต่ถ้าบางคนโชคดีก็เป็นข้างเดียว แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ย เป็นแบบทั้งสองข้างขาไม่มีแรงเลยเงี้ยค่ะ ก็เสี่ยงต่ออัมพาตเนาะ ดังนั้นถ้าเริ่มมีอาการแล้วต้องรีบนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ